แม่แตงโมฟาดกลับแซบตอกใส่หน้าคนด่ารักเงินมากกว่าลูก ก็เรียกได้ว่าครบรอบหนึ่งปีแล้วนะคะ จากกรณีนางเอกสาวแตงโมภัทรธิดาที่ได้จากไป ซึ่งงานนี้ทำเอาเพื่อนๆในวงการบันเทิงแฟนคลับและหนุ่มเบิร์ดแห่ระลึกถึง รวมถึงหนึ่งในสี่คนบนเรืออย่างกติกก็ได้ไปทำบุญครบรอบหนึ่งปีให้กับแตงโมอีกด้วย ขณะที่คุณแม่พนิดาก็ได้เปิดเผยผ่านรายการว่าจะไม่ไปร่วมงานอย่างแน่นอน เพราะว่ามันสะเทือนใจพร้อมกับบอกว่าลูกจากไปไม่ใช่ happy birthday ไม่อยากมองน้ำไม่อยากเห็นเขาตอนลอยขึ้นมาจากน้ำพอรู้ว่าเขาจะจัดแม่ก็บอกว่าอย่าจัดเลย คุณแม่ยังไม่พร้อมสภาพคุณแม่ยังรับไม่ได้พร้อมทั้งนี้แม่แตงโมก็ได้เปิดเผยความคืบหน้าในคดี และวันที่แฟนคลับบอกจะมีเปิดภาพปริศนาเพิ่มเติมในวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์นี้ ซึ่งตอนนี้คดีอยู่ในชั้นศาลแล้ว เปิดมาก็ไม่มีประโยชน์ มันต้องตามขั้นตอน เพราะว่าในฐานะแม่เดินหน้าคดีอย่างเต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และทางคุณแม่ก็ได้ตอบคำถามที่ชาวเน็ตมองว่าตนเองรักเงินมากกว่าลูก งานนี้ต้องบอกเลยว่าแม่แตงโมฟาดกลับแซบตอกใส่หน้าคนด่ารักเงินมากกว่าลูก ซึ่งคุณแม่แตงโมได้เปิดเผยว่ามันคนละเรื่องกัน เงินก็เงิน เรามีสิทธิ์จะได้ตามกฎหมาย ส่วนเรื่องลูกแม่ทุกคนก็รักลูก ส่วนเรื่องคดีอาญาแม่ต้องรอขึ้นศาลนัดแรกในวันที่สองมีนาคมนี้ และแม่ก็ยังมั่นใจว่าไม่ใช่แตงโมที่ไปปัสสาวะแล้วตกเรือ แต่เป็นเรื่องความประมาทในเรือ คาดว่าทางคดีน่าจะอีกสองปีถึงจะจบนั่นก็คือปี หกเจ็ด แม่ต้องไปศาล สี่สิบแปด นัด ส่วนเรื่องการเรียกร้องค่าเสียหาย เก้าจุดสอง ล้านบาท และเรียกเพิ่มประมาณ สี่สิบจุดแปด ล้านบาท จริงๆแม่ตั้งเป้าไว้ที่ ห้าสิบ ล้านบาท แม่มีสิทธิ์เรียกร้องค่าเสียหาย หนึ่งร้อย ล้านบาทก็ได้ แต่แม่เรียกแค่ ห้าสิบ ล้าน พอเมื่อไปตรวจสอบเอกสารรายรับของน้องโมจริงๆ เขามีรายรับเกิน ห้าสิบ ล้าน ส่วนที่หลายคนมองว่าทำไมแม่ไม่ร้องไห้เลย ซึ่งแม่แตงโมก็ได้เผยว่าแม่ร้องไห้ที่บ้านไม่อยากร้องไห้ออกสื่อเพราะแม่รู้สึกอาย ตอนที่แม่ร้องเพลงแม่ก็ร้องไห้ไปด้วย ร้องไห้ทั้งเพลงเลย เหมือนที่เอาตุ๊กตาหมีของน้องแตงโมไปด้วยตลอด ส่วนที่คนวิจารณ์ตอนนี้แม่ก็เฉยๆมาก ถ้าเป็นเรื่องของเงินแม่ต้องรับเงิน มันเป็นสิทธิ์ของแม่ อิจฉากันหรือไง อธิบายไปแล้วว่ามันเป็นสิทธิ์โดยชอบธรรม ส่วนที่เรียกร้อง สี่สิบถึงห้าสิบ ล้านบาท เวลาคิดต้องใช้สมอง เรื่องคดีจะเป็นยังไง เรื่องเงินจะเป็นยังไง เป็นไปตามขั้นตอน มันกลั่นกรองมาแล้ว ตามกระบวนการยุติธรรม และถ้าวันนี้แตงโมยังอยู่ ชีวิตเราก็คงไม่อ้างว้าง ไม่เดียวดาย เรามีลูกสาวที่คุยกันได้ทุกเรื่อง แต่ตอนนี้ไม่มีอีกแล้ว บ้านก็ยังอยู่ไม่ได้ขายไป บ้านโมก็ยังเหมือนเดิม ยังไม่มีการขาย รถของแตงโมก็ยังอยู่ ทุกวันนี้แม่ก็ยังใช้รถของแตงโมอยู่เลย และถ้าเป็นเรื่องของคดีอยากฝากว่าให้รอไปก่อน เพราะท่านผู้พิพากษาในศาลก็ต้องมีเวลาให้กับคดีอื่นด้วย ไม่ใช่คดีเราคดีเดียว คาดว่าทางคดีน่าจะอีกสองปีถึงจะจบ ถ้ายังมีคนที่ไม่เข้าใจอีก แม่ก็ไม่มีอะไรจะพูดเหมือนกัน ต้องพิจารณาคดีว่าจะเป็นยังไง น้องตกน้ำไปแล้วเกิดอะไรขึ้น คุณแม่ไปเรียกเงิน เพราะเหตุใด มันเป็นสิทธิ์ของคุณแม่อยู่แล้ว ทุกอย่างอยู่บนศาลคุณแม่ไม่ได้เป็นคนตัดสินใจเอง